โปร มึงจะโป้ไปเพื่ออะไร เพราะในสักวันมึงก็ต้องถูกแบนไป ไปลาจากไม่กลับโฮโป มึงจะเล่นไปเพื่ออะไร สโคบหลอกหัวแล้วก็ว่าไปยิงใส่ ฝีมือไม่มีก็เลยใช้ไม่แคร์ใครคนที่เขาตั้งใจ โอ้ โห เอาโปไปยิงเขาแล้วมึงภูมิใจไหมทั้งที่มึงก็รู้ว่าไม่ได้อะไร โดนแบนก็ต้องเล่นใหม่จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไปแบบที่คิดผินเอาโปไปยิงเขาแล้วมึงสะใจไหมทั้งที่ทุกคนมองมึงเป็นแค่ไอ้ควาย ถ้ามึงเลิกเล่นคงมีความสุขมากมายมีเพื่อนดีๆและสุขกาย และฝากสิ่งสุดท้าย คิดดีๆ